สวัสดีฮะ พบกันกับช่วงคุณรู้หรือไม่กับมิสเตอร์ไวท์ คุณรู้หรือไม่ ถ้าคุณไม่มี Robux คุณต้องอ้า Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ คุณรู้หรือไม่ว่า character Headless Horseman หรือคนไร้หัว คนหัวหาย หรือคนขี่ม้าหัวขาด ราคาแพงถึง สามหมื่นหนึ่งพัน Robux และเป็น character ที่ใครๆก็ต้องการ คุณคิดว่าถ้ามีแล้วคุณจะไม่มีหัว คุณรู้หรือไม่ คุณกำลังถูกหลอก เพราะจริงๆแล้ว Headless Horseman มีหัว ถ้าคุณไม่เชื่อตามผมมาดูนะฮะ และนี่ก็เป็นรายการของตัวละคร Headless Horseman นั่นเอง มีแขน มีขา มีตัว มีฟักทองไว้ถือ แล้วก็ตรงหัว คลิกให้ดูกันจะจะกันไปเลย ตรงนี้เป็นรายการไอเทมของส่วนหัวที่คุณคิดว่ามันจะเป็นล่องหน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ล่องหนนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ให้คุณกดเป็น ทรี ดี ถ้าคุณไม่สังเกตดีๆ คุณจะมองไม่เห็นมันเลย ตรงนี้ก็คือส่วนหัวนั่นเอง เฮ้ย เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหม อืม ตอนนี้คุณเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่มันหายไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหม เราจะมาซูมกันให้เห็นกันอีก และตอนนี้คุณก็ได้พบความจริงกับผมแล้วนะฮะ ว่า Headless Horseman มันมีหัว ซูมเข้าไป ชึบ หัวแตกไป <laughs> หายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะซูมให้คุณเห็นแบบจะจะเข้าไปอีกนะ ว่ามันมีตา มีปาก มีหัวนะฮะ ถ้าคุณดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว แปลว่าคุณรู้แล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผม มิสเตอร์ไวท์ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ แล้วก็บอกว่าไลค์หัว ไลค์หัว ไลค์หัวที่ไหน